บรรดาลูกรักของพ่อทุกคนเํมหรับตอนนี้ก็คุยกันต่อนะจ๊ะมาคุยกันต่อวันหลังจากที่พ่ออาเจียนนงไปแล้วแล้วก็พ่อกำลังจะล้างอ่างที่พ่ออาเจียนก็เสียงลูกนนทาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกจะล้างเอง พ่อก็ออกมาก็มานอนเข้ามาห้องพรมสีเขียวพอเริ่มนอนลงไปก็รู้สึกว่าท้องมันจะทายยังนด้ลูกจะห้องพรมสีเขียวเข้าห้องน้ำอีกห้องหนึ่งห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำของห้องพรมสีเขียวพอพ่อเข้าไปนั่งก้นถึงปากโถวสวม ความรู้สึกพิเศษมันเกิดขึ้นในตาพระทันทีแต่ขอบอกให้ลูกทราบไปก่อนว่าตอนนี้เนี่ยพ่อยังมีแรงดีจิตใจยังมีความสุขอารมณ์ต่างๆเป็นปกติทุกทั้งหมดด้านเน้ออารมณ์นี้ไม่มีการหวั่นไหวร่างกายที่เดินเข้ามามันก็ไม่ส่วนไม่เสียไม่ใช่ไปพเผีมันเดินตามปกติ แต่ว่าพอก้อนทิ้งโถส้วมก็ปรากฏในตาพร่าพุบขึ้นมาในตาพร่ามันแล้วก็เป็นตาฟางมองอะไรไม่เห็นมองที่หน้าประตูส้วมเกือบมันพรางพร่าเห็นไรๆเต็มทีก็มีความรู้สึกในใจว่าใจนี่มันปกติรู้สึกว่าถ้าหากว่านั่งที่ที่โถส้วมนี่ ดีไม่ดีแรงทั้งร่างกายมันหมดล่าจะหล่นลงไปกันได้ถ้าร่างกายมันต้องตายลักษณะน,นี้จะรู้สึกว่าเป็นที่ทุเรศใจหรือว่าเสียใจของลูกๆทั้งหมดเพราะว่าพ่อทำความดีมาหลายอย่างพ่อไม่ได้ถือว่าพ่อดีอย่างเดียวนะความชั่วของพ่อก็มี แต่ก็สั่งสั่งสมความดีการสอนธรรมะพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้คนได้ที่ไปอยู่คุณดานได้มโนวิธิ <Okay. S 1> และพ่อจะต้องมาตายพ่ะหล่นจากโถส้วมตายนี่ก็ต้องคิด <Okay. S 1> แต่เรื่องความตายนี้รูรักเราก็บังคับกันไม่ได้ <Okay. S 1> อย่างพระโมคคัลลามีฤทธิ์ก็ต้องปล่อยให้โจรทุกแต่ท่านก็ไม่ตาย okay. ถ้าเวลาพระพุทธเจ้านิพพานตายพ่อคิดว่าถ้ามันหล่นลงไปตายหรือไม่ตายจะเป็นที่เศร้าใจของลูกมากเป็นการรักษากำลังใจของลกูกพอ่อกพยายามทรงตัวลูกขึน้นตอนนี้ใจเป็นสุขลกูกพอเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทุกท่านเป็นปกติ แต่ว่าตาพ่อไม่เห็นประตูที่ออกมันมืดมัวไปหมดพ่อพยายามค่อยๆเดินเกรงว่าจะไปสะดุดอะไรเข้าพอไปถึงประตูจับขอบกำแพงออกมาภายนอกดูประตูนอกอีกชั้นหนึ่งที่จะออกมันก็มองไม่เห็นตอนนี้พ่อมองไม่เห็นอะไรเลยมันก็คนตาบอดสนิท ก็มีความรู้สึกว่าถ้าบางเอื่นพ่อเดินออกไปมันส่วนล้มลงที่ไหนจะทำให้กำลังใจของลูกทุกคนเสียหมดฉะนั้นพ่อจึงตัดสินใจนั่งตรงนี้แหละมันจะเป็นที่ไหนก็ช่างแล้วก็นั่งลงไปเพราะนั่งลงไปแล้วก็รู้สึกว่ากำลังกายเนี่ยมันไม่ดีมันจะทรงตัวไม่ไหว นี่ความจริงมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นก็มาคิดว่าจะต้องเองกายถ้าเองกายลงไปนี่แว่นมันจะเสียแว่นนิยมนน,นนน้อยโลพันสีท่านสร้างให้ราคาแพงมากจึงได้ถอดแว่นพอถอดแว่นจะวางโลกรักตอนนี้พ่อก็หมดความรู้สึกทางกาย ไม่รู้ว่าวางแว่นลงไปได้ยังกายเอนนอนลงไปแล้วรือยังตอนนี้พ่อไม่รู้เลยเมื่อถอดแว่นออกทําท่าจะวางทิศสมาดกายภายในที่เราเรียกกันว่าจิตมันก็หลุดจากร่างกายโดยที่พ่อไม่ได้ตั้งใจ มันหลุดออกไปแล้วแบบประเภทไม่ห่วงร่างกายไม่เกิดความรู้สึกทางร่างกายเลยหลุดเพิ่กินไปมีความรู้สึกครั้งแรกก็ปรากฏว่าอยู่หน้าบรรญุคมพลศิลาอาจของท่านโกศ,ศีสกัทิวราชคือท่านปู่ของลกูก <Yeah. S 1> แต่บริเวณนั้นปรากฏว่าเต็มไปด้วยเทวดาพรมพระอริยะและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกท่านเปลี่งรัศมีกายผ่องใสเต็มอัตราทั้งหมดรู้สึกว่าสว่างสวัยไปโทษดาวดึงจะมองไปในด้านไหนเห็นแจ่มชัดใสสะอาดแพรวสวยสดงามเป็นพิเศษมองไปด้วยด้านพระจุลามณีเจดีสถารก็สวยงามมากแต่ความจริงการขึ้นไปของพ่อทุกที มันไม่มีอะไรสวยเท่านี้พ่อกราบท่านปู่ท่านย่าแล้วท่านพ่อท่านแม่ทั้งหมดนี่ก็เดินเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระบรมสุคตและพระอรหันต์ทั้งหมดและท่านผู้มีคุณพอกราบแล้วสมเด็จพระบพเทีแก้วก็ทรงตรัสว่าขึ้นไปนิพพานกันเถิดว่าท่านตรัสเท่านี้ทุกท่านทั้งหมดก็ถึงนิพพานทันที พ่อก็ไปกระท่านโดยเรื่องของนิพานนิโนรักพวกนักเขียนตำรายเขาติพ่อว่าไม่เคารพในพระปริยัติแต่พ่อก็ไม่ได้สนใจสมัยที่เป็นนักปริยัติพ่อก็ว่านิพานศูนย์แต่ว่าเวลาพ่อตายทีไรนิพานมันไม่สูญสักทีฉะนั้นเวลานี้ไม่ใช่เวลาเขาปริยัติ พระพ่อยัดมันมาพอแล้วยัดเท่าไรมันก็ไม่เต็มยิ่งยัดยิ่งมีทิฏฐิมานะนิพพานจะศูนย์หรือไม่ศูนย์เป็นเรื่องของนักปริยัติและก็เป็นเรื่องของนักปฏิบัติถ้าปริยัติทาให้คนรู้ดีก็ไม่ต้องปฏิบัติถ้าปฏิบัติมันโง่ก็ไม่ควรจะปฏิบัติต่ตอไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของความตายวาระที่เจ็ดโลกรักไม่ควรจะเป็นที่เกพอเธอขอตัดเป็นที่เจ็ดตอนนี้เมื่อถึงพระนิพพานเป็นว่าทุกท่านก็วาดล้อมทุกอย่างพ่อมีความแปลกใจอยู่นิดหนึ่งว่าตามธรรมดาคนถ้าตายจริงถึงบรรดุกำพลศิรลอาจมีสภาพเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จะทรงประกาศเรื่องการละขันหาแต่ว่าพอไปถึงที่นั้นท่านแทนที่จะตรัสบอกว่าไปนิพพานเถอะก็ไป,กไปที่อยู่ของพ่อที่นั้นทุกคนเงียบสงัดที่ทรงตรัสอยู่องค์เดียวก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าความสุขใดๆ ที่มันจะมียิ่งไปกว่าพราะนิพพานไม่มีแล้วสมเด็จพระจนาสีก็ทรงตัดต่อไปว่าเรื่องของนิพพานนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดากำลังใจของเธอเนะี่ยมันเกาะติดนิพพานแล้วที่มีอารมณ์จืดเอคนที่จะมานิพพานได้ต้องมีกระแสจใจจืดแบบนี้ คือมันจืดทุกอย่างคืออารมณ์มันไม่ติดเรื่องนี้ลูกรักถ้าใครเขาพยายกรว่าพ่อเป็นพระอาหารหันต์ก็จงอย่าเชื่อเขาแล้วก็บอกว่าพ่อเป็นพระอริยเจ้าก็จงอย่าเชื่อเขาพยายกรว่าพ่อเป็นพระผู้ทรงฌานสมาบัติก็จงอย่าเชื่อ เดีลูกไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะว่าพ่อไม่มีความรู้สึกว่าเป็นพ่อเป็นพระสงฆ์ฌานเดี๋ยวว่าพ่อเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าพ่อเป็นพระอหรหันต์ <c oughs> ความรู้สึกในด้านนี้ของพ่อไม่มีพ่อไม่เคยคำนึงพ่อมีความคำนึงอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงเราจะละวตตะสงสารได้ มีอารมณ์ใจอยู่เพียงเดียวนี้ก็คิดว่าถ้าเมื่อไรจิตเข้าถึงสังขารุเปกขายานทุกอย่างในเมื่อเราวางเฉยจาจอารมณ์ของความชั่ววางเฉยาจอารมณ์ของโลก,กีวิสัยเราอาจจะมีความสุขเราอาจจะมีความสบายตายแล้วจะเป็นยังไงไม่มีความหมายความหมายมีความสำคัญอยู่ว่า ให้ขณะที่มีชีวิตอยู่จิตมันก็ไม่หวั่นไหวมีความสุขในโลกกรรมำมาความหมายความไม่ติดในโลกกรรมให้จิตมันจืดเห้หมดพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตสงนตรจุประเดี๋ยวหนึ่งก็ทรงให้ดูร่างกายของตัวบากเวลานี้เธเห็นว่าทุกคนเขาสว่างสวยัยเขาผ่องใสามาก แล้วเธอล่ะสว่างไหมก็ดูคนตัวว่าตายจริงเราลืมดูตัวเราเราก็สว่างเหมือนกันแล้วมันก็สว่างสวายใสที่สุดเกินกว่าที่จะเห็นมันในการก่อนอตอนนี้ไปองค์สมเด็จพระจินวรที่นได้ส่งแนะนำว่าการสอนลูกศิษย์ต้องใช้รัศมีกายช่วยโดย เธอมาจากพระโพธิสัตว์และก็จวนจะบรรลุไม้กว่าจะจบกิจพระโพธิสัตว์ชาตินี้อยู่แล้วรอแต่การบรรลุแต่มาเอินเทอลาพุทธภูมิเสียก่อนฉนั้นสีกายจึงออกมามีได้สีส่สีไม่ครบหกสีแต่ว่าตอนนี้ไปใช้สีกายได้หกสี พ้อกราบท่านว่ามิฉะนั้นก็จะเป็นการปราโม,มทพระองค์สมเด็จพระชินนสีเป็นการตีเสมอแต่กรงตรัสว่าฉันญาติให้ใช้ทำไมจะใช้ไม่ได้ไอนน้เธอลงเปล่งลัทธิมีกายคิดว่ามีหกสีสิตอนนั้นพระองค์ก็เปล่งฉับพันดังสีสวยสดงดงามมากอ้อก็เปล่งมากมากั่ง มันมีสภาพเหมือนกระดวงดาวอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์สีมันจางๆบางๆมองไม่ชัดของท่านสว่างจ้าองค์สมเด็จพระสุธรริจึงทรงตรัสว่าเท่านี้นะพอช่วยคนเขาได้ก็ถามนั้นว่าจะใช้ในเวลาไหนเพาใช้ในเวลาสอนธรรม แต่สีนี่ไม่ได้เปล่งให้คนใช้ตาเนื้อเห็นเปล่งให้คนนี่ก็ได้ที่ปิจิโรยานเห็นและนอกจากนั้นประเทศไทยกำลังมีความทุกข์เราเป็นพระเป็นหนี้บรรดาประชาชนชาวไทยเพราะว่าชีวิตของพระจะทรงชีวิตจุนได้เพราะอาศัยชาวบ้านเลี้ยง เธอจงใช้รัศมีกายนี้ทุกวันเปล่งไปทั่วบริเวณของประเทศอดิฐานจิตให้ประเทศมีความสุขให้ประเทศปลอดภัยจากพยันตรายของข้าศึกแล้วก็แปลญว่าขอประเทศไทยอยู่รอดต่อไปมีความอุดมสมบูรณ์ค่อยๆทำจะได้ผลด้วยฉับพลันไม่ได้ทำเรื่อยๆไป เนี่กายทูลถามองค์สมเร็จพระจอมไตรว่า,ากิจนี้จะสําเร็จไปตามนั้นหรือท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าคนด,าาคดีพระอรหันต์คนดีพรหมก้นดีเทวดาคนดีคําพูดเขาไม่ถอยหลังหมายความว่าตัดยังไงต้องเป็นอย่างนั้นพ่อก็รับฟังต่อมาทั้งให้อววาตอีกเล็กน้อยพูดว่าคนที่จะมาปฏิบัติธรรม ให้แนะนำว่าทุกคนจงอย่ามีความรู้สึกว่าเราเป็นพู้ทรงชานจงอย่ามีความรู้สึกว่าเราเป็นพระอริยเจา้าให้มีจิตต้องการอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื่อของกิเลสทำกิเลสให้สิ้นไปเราจะถึงไหนนั่นมันเป็นเรื่องของกำลังจิตที่เราจะชำระกิเลส จงอย่าคิดว่าเป็นผู้ทรงฌานหรือเป็นพระอรดีะมันจะเป็นมานะทิฏฐิแทนที่จะดีมันก็กลับเร็วแล้วก็จงแนะนำโลกสิทธิ์ทุกคนว่าเมื่อถึงนิพพานจิตถึงนิพพานในแล้วขึ้นมานิพพานบ่อยๆครั้งลนานาทีสองนาทีก็ดีทำจิตให้เป็นสุขที่นิพพานแล้วก็ลงไปจะไปไหนก็ได้ อานิพันธ์เป็นจุดหมายต้นทางที่เราจะขึ้นไปก่อนจิตมันจะได้ชิงกับพระนิพันธ์แล้วก็ให้ทุกคนวางอารมณ์เสียว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่มีความหมายสําหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพันธ์ูกรักตอนนี้ถ้าใครก็อ่านพระไตรปิฎกในคันธวักเขาจะค้านบอกว่า ในพระขันธว่าบอกว่าแม้ปัตนิพานก็ไม่นึกถึงให้ทำจิตให้สะอาดมีตอนพ่อนึกถึงตอนนี้ขึ้นมาสมเด็จพระบรมโลกก็นาดทรงรู้ว่าน้ำใจใก็ทรงดัดว่าเรื่องนั้นจริงแต่ถาคตพูดไว้จริงแต่ว่าเธออย่าลืมว่าคนที่เดินไม่ถนัดอย่าเป็นโรคเน็บชา เลือนเด็กที่ยังเดินไม่แข็งต้องเกาะราวก็หมายความว่าถ้ากําลังใจยังไม่ถึงอร่าตผลก็ต้องใช้อุปสมานุสติกรรมฐานมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ไว้ก่อนเ<ไ>จงกว่าอารมณ์นั้นจะถึงอร่าตผลมีการส่งตัวแล้วอารมณ์จืดมันจะปรากฏตอนนี้ไม่ต้องเกาะราวไม่ต้องนึกถึงนิพพานก็ได้ ยังไงยังไงก็ต้องมานิพพานเพราะจิตมันหมดจากกิเลสเมื่อทรงตัดเสร็จองค์สมเด็จพระรามโลกก็เฉยกระทรงตัดว่าขึ้นมานานแล้วโลกกลับลงไปเถอะเมื่อพระองค์ทรงตัดพ่อก,ก็เฉยพระองค์ก็ทรงตัดซ้ำกลับลงไปทั่โลกแล้วท่านก็สนเสด็จลงเพราะท่านเสด็จลงทุกคนก็มาหมดพ่อก็ต้องมา มาถึงเองร่างกายมันนอนคอลโลอยู่ในท่าลักษณะที่ขางอเข้าไปหน่อยดึงเข้าไปเรื่องงอขาเข้าไปหน่อยแบบธรรมดาดรมดาแล้วก็มีการนอนตะแคงฝาพอเข้ามาสู่ร่างกายก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงลูกนนทาอนันตวงเรียกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ เมพ่อบรรู้สกแล้วขานตัวรับขานรับว่าขานรับแล้วก็ลืมตาขึ้นมาลืมตาขึ้นมามันก็ยังมืดพ่อมองไม่เห็นอะไรจริงๆตามันก็ค่อยๆสว่างขึ้นเดีละวน้อยละวน้อย,อยมองไปที่พื้นเห็นพรมสีเขียวคิดว่าเอ๊ะน,นี่เรานอนที่ไหนนะเมื่อกี้นี่เราอยู่ในซุวมนี่แล้วออกมาได้ยังไง แล้วก็มองตามันสว่างขึ้นมองไปทีเห็นประตูหน้าห้องบันทึกเสียงเห็นหม้อบแบตเตอรี่แล้วก็เลยทราบว่าเวลานี้เรานอนอยู่หน้าสวอนนึกไม่ออกว่ามันออกมาได้ยังไงนึกทบทวนไปนะทบทวนมาก็นึกว่าอ๋อขณะที่เราเดินออกมาหน้าเรามืดเรามองอะไรไม่เห็นล้านอนตรงนี้ เตอนนั้น <Bien> ก <ven ido> ็ด <asi> ีนเสียงสโสุลเสียงก็องค์สมเด็จปัจินสีว่านี่เธอตายไปแล้วนะแล้วก็เวลานี้เธอเกิดใหม่เมื่อเธอเกิดใหม่ก็ต้องถือวันเกิดของเธอก็คือวันที่28ตุลาคม2522เธอจงรับภาระอันนี้ต่อไป พระองค์สมเด็จไปจอมไตรก็ส่งมอบหมายภาระแล้วก็กำหนดวันเวลาว่าควรจะตายเป็นที่เท่านั้นปีเท่านี้ปีแล้ภาระอันนี้ปรากฏว่าองค์สมเด็จไปะสีนสีมอบไวหนักมากทรงแตกง่ายๆว่าจงอย่าท้อถอยในการต่อสู้กับอารัชี ถ้ามิฉชนั้นแล้วพระศาสนาจะต้องสลายตัวแล้วก็ต้องพยายามฝึกฝนทุกอย่างที่พ่อสั่งแล้วก็แนะนำลูกศิษย์ทุกอย่างประเภทเอาจริงเอาจัง<อ>นี่นก็ทรงเด็ดว่าลูกนะไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลยนะ พ่อเวลาที่ยังเป็นมนุษย์อยู่มีร่างกายอยู่เวลาที่สอนธรรมในการบางครั้งพ่ออยู่สุขวิหารครั้งละสิบห้าวันพ่อมีเวลาพักผ่อนแต่ลูกไม่มีเวลาพักผ่อนเลยต่อไปก็ควรจะหาเวลาพักผ่อนสิบ้างถือว่าวิชาความรู้เราให้เขาไว้แล้ว อย่าให้เขาติดจ็กันจึงเกินไปสอนให้เขาเขาจัดรู้สารักษาตนเองกันบ้างถ้าใครเขาไม่รู้จักช่วช่วยตัวเองก็จงปัดไปเลยสอนแล้วหนึ่งบาระเขาไม่รับฟังยังถือมานะทิฐิก็ให้ตัดไปเลยตอนนี้เราจะเลือกคัดเอาเฉพาะคนดีเท่านั้น คนที่เขาไม่ดีก็อย่าเข้าไปสนใจกับเขาสอนเขาไม่เชื่อก็อย่าโอ้ปล่อยเขาไปตามทางของเขาเพราะว่าพวกปะทะประมะนี่พ่อเองพ่อก็ไม่สอนเป็นอันหลังจากพระองค์เตือนตามนั้นแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายมีกำลังตามปกติ นบพระองค์ก็ทรงตรัสว่าออกไปข้างนอกท่าโลกว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะห่วงก็มานัพ่อก็มองดูสถานที่ว่าพ่อสร้างที่วัดท่าสงนี้นับเงินแล้วร้อยร้านเศษน่าสร้างที่อื่นไม่อีกมากมายแต่ว่าที่นอนตายของพ่อก็คือหน้าสวมมีพื้นที่กว้างหนึ่งเมตร นล้วก,ก็ยาวสี่เมตรแต่ว่าที่นอนตายจริงๆมันกว้างหนึ่งเมตรแล้วก็ยาวประมาณเมตดเศษๆนิดๆเพราะขาไม่ง,งอเข้ามานี่เป็นความหมายความหมายว่าการติดวัตถุไม่มีความหมายที่เราสร้างไว้ก็เป็นสาธารณประโยชน์ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของเรา เราไม่สร้างเพื่อตัวสร้างเพื่อคนดีแต่ไม่ได้สร้างเพื่อคนเลว <Yeah. S 1> แต่ว่าคนเลวเขายังคิดว่าเป็นเรื่องของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่อยู่ในภากาสาวพัดนั่นเป็นเรื่องของเขานะลกูกเ <Yeah. S 1> มื่อออกมาแล้วก็ปรากฏว่ามีคนหมอล่นจวนอันเชิญมณนจักรใหญ่อิทนนทานันตวงศ แล้วก็มีใครบ้างเพราะาจำไม่ได้ไอาพายการวุ่นวายมาต่างคนต่างให้ยากันออกมาแล้วก็รู้เสึกจิตใจมันก็สบายนี้ลกูกเรียวแรงมันก็ยังดีเขาก็จัดยาการฉีดยากันบ้างให้น้ําเกลือกันบ้างให้น้ําเกลือกเกีก่ยวกับวิตามินนี่ก็ทําทุกอย่างพ่อพูดก็คุยเขาดีเพราะเรียวแรงมันดี จิตมันเป็นสุขแต่ว่าพอตอนบ่ายพอวิตามินหมดปรากฏว่าผมพ่อเห็นว่าแล้วเรียวแรงมันดีนี่พ่อก็ลุกคนเดินเดินไปเดินมาประเดี๋ยวเดียวหน้ามันก็เริ่มมืดมันมีการตัวเบาเพราะต้องกลับมานอนใหม่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าหน้าขาวซีดพ่อมีความรู้สึกตัวพ่อหมดกำลัง ตอนนี้เอี่ยมยมอาจก็ทำทาการมาโคดเขาบอกว่าเป็นป่วงก็แปลกเป็นเรื่องแปลกอยู่นิดถ้าเอาเงินเอาฟาตังแดงมาโคดมาโคดแล้วก็ลดลงอาการท้องอืดอาการป่วงมันต้องทั้งอืดทั้งเสียดทั้งลงทั้งมากแต่ก็เป็นการแปลกทุกเวทนานี้ไม่ได้มีกระพ่อเลยรู้สึกว่าท้องมันอืดน,นิดนิดที่มันหมดแรงก็หมายว่าแก๊สบันดังขึ้นมามาก อาการเป็นป่วงนี้พ่อจะเล่าตอนหลังเพราะเป็นมาอย่างหนักโลกแต่การคราวนี้แปลกที่สุดที่มันไม่มีทุกขเวทนาทางใจเลยทางกายมันน่าจะมีวัตทุกเวทนาไม่มีจริงๆทางใจมันมีความรู้สึกว่ากายเป็นปกติแต่ทัางนี้จิตใจของพ่อไม่ได้ห่างพระพุทธเจ้า ทุกท่านทั้งพ่อทั้งแม่ลกูกบทพัญญาและก็เพื่อน,พ,อนรพระพรหมนั้นร้อไมเห็นเป็นปกติเป็นธรรมดาเป็นปกติทั้งหมดจิตใจมันก็ชุม่มชื่นเลยไม่มีความรู้สึกทางกายว่าทุก็เวทนามันมีขนาดไหนมันมีอารมณ์ใจอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขนี่จะรัรกจำให้ดีนะ ที่พ่อพูดให้ฟังนี่ความจริงมันยังไม่จบก็หมายถึงหมายถึงว่าจะเล่ากันต่อไปมันก็แค่นั้นแหละคือวันรุ่งขึ้นก็มีการให้น้ำเกลือกันอีกว่าตอนกลางคืนเวลาที่จะเข้าไปนอนก็มีไม่เห็นนอกจากวัทวดากับพรมอื่นแล้วก็มีคณะของทรพมหาราชสองท่าน เป็นคณะวชิระแต่งตัวสีแดงมาทั้งคู่ยิ่งถามว่าเพื่อนวันพรุ่งนี้ฉันจะเป็นอะไรบ้างบอนิดหน่อยให้น้ำเกลือเล้วกันแล้วก็ถามว่าวันนี้จะมีอะไรบอกไหมเออเสียดิดหน่อยแต่ตัดไปเสียก็แล้วกันตัดหมายความว่าตัดอารมณ์ก็เป็นจริงตามธนวาก็จึงต้องบอกว่าเพื่อนพรุ่งนี้ช่วยกินข้าวหน่อยนะ มันเป็นวันที่สิบเก้าแล้วประเดี๋ยวยี่สิบยี่ิบเอ็ดจะไม่มีแรงแต่ก็บอกว่านายพอวันรุ่งขึ้นพอกินข้าวเช้าก็าไปค้อนหมอข้าวเพลงก็กินซี่ค้อนหมอก็ร่างกายก็มีแรงตอนท่านมาถามมาเพื่อนทําไมไม่แต่งตัวให้สวยละ่ะเวลานี้พระพุทธเจ้าสเสด็จใครก็อยู่ด้วยพร้อมเจ้านายก็อยู่พร้อมท่านบอกว่าเป็นกําลังอยู่เวร อยเวงก็ต้องแต่งตัวแบบนี้แต่ความจริงเขาแต่งตัวเต็มที่เหมือนกระพรมท่าสวยมากเวลนนั้นว่าสําหรับการตายครั้งที่เจ็ดลูกรักพ่อก็ขอสรุปลงเพียงแค่น,นี้ว่าชีวิตตินสีของพ่อนะ่ะลูกจะถือกันห้าเป็นสําคัญนะและจงจำไว้ว่าสังขารุปเปยขายาน ถ้าเราพยายามวางวางกันไว้สภาพมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งนี้พ่อก็ต้องขอขอบคุณท่านลุงท่านที่ครั้งหนึ่งพ่อพบก,กับท่านถามว่าพ่อจะตายด้วยอาการอย่างไรให้พ่อเนี่ยต้องตายเพราะโรคท้องแน่แต่บอกอดืดนิดนิดเสียดหน่อยหน่อยก็เลยเรียนท่านว่าเกรงว่ามันจะไม่ได้สติท่านบอกก็ไม่เป็นไรได้สติก็ขอท่านบอกว่าเอาตายแค่หมดแรงไปเฉยได้ไหม ยือืดให้เสียดเลยท่านก็บอกคนได้แล้วเขียนไปตามนั้น,นเป็นณว่าชีวิตของพ่อก็เข้าถึงอายุไขแต่ความจริงมันเลยอายุไขแล้วนะลูกรักนะพ่อจะเล่าในเทปหน้าว่าทำไมพ่อจะต้องมาตายกันปีนี้ความจริงเวลาจะตายจริงๆมันต้องเป็นปีหนะ้าปีสองพห้าิบสี่ ทำไมจะต้องมานั่งตายกันปีนี้ถ้ามันก่อนกำหนดเวลาที่พ่อจะต้องรู้ว่าตายพศ2524น,นี้ไม่ใช่14นะ2524เหตุผลมันมีแต่ถ้าว่าสำหรับเทปน้านี้มันหมดเสร็จแล้วนี่ลกูกเอาไว้ฟังกันหน้าหน่อยต่อหน้าใหม่ต่อไปนะจ๊ะขอลูกรักของพ่อทุกคนพูดทรงความดี และเป็นลูกที่มีความกระตันอยู่กระเทวทีลำบากเพื่อพ่อทุกอย่างขอลูกทั้งหมดว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตมีความปรารถนาคือพระนิพพานขอลูกรักของพ่อทุกคนจงเข้าถึงพระนิพพานตามความปรารถนาขององสมเด็จพระจชิตมาในชาตินี้ทุกคนสวัสดีลูก